Hit record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the screen where the real vibes collide.
ดูเหมือนว่าเอ็ดดี้จะทิ้งลาภก้อนใหญ่ไว้ให้กับแฟรงค์เพราะจู่ๆศพของเอ็ดดี้ก็ลอยมาโผล่กลางแม่น้ำสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมแอดมินเมงเนสและก็ช่องแมลงหนังเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้เรายังอยู่กับซีรีส์ Shameless ครอบครัวสุดชิบหายวายป่วงที่มีหัวหน้าครอบครัวอย่างแฟรงค์ซึ่งใน อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ห้า ซีซั่นที่สองนะครับบอกเลยว่ามันหยดติ๋งแต่ก่อนที่เราจะมาเจาะประเด็นแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเมียงเนสและทีมงานช่องแมลงหนังหน่อยแล้วกันนะครับอ๋อและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดเริ่มถูกใจในวิธีการนำเสนอแบบใหม่ของแอดมินก็ฝากกด Super Thanks ให้หน่อยแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าใน Shameless ซีซั่นที่สอง อี พี ที่ห้ามีชื่อตอนว่า Father Day ใน อี พี นี้จู่ๆศพของเอ็ดดี้ก็ลอยน้ำมาและพาโชคลาภมาให้กับแฟรงค์เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่คาดคิดเมื่อมีการพบศพของเอ็ดดี้แจ็คสันพ่อของแคเรนในทะเลสาบมิชิแกนแต่แทนที่แคเรนจะเสียใจเธอกลับดีใจว่าพ่อคนที่ให้กำเนิดของเธอนั้นตายก็ยังว่านะครับตอนที่เอ็ดดี้อยู่ก็ไม่ค่อยทำดีกับแคเรนสักเท่าไหร่แต่คนที่ดีใจมากกว่าแคเรนก็อาจจะเป็นแฟรงค์เพราะเขาไม่ได้เสียใจอะไรเลยแต่กลับมองเห็นโอกาสที่จะคว้าเงินบำนาญและเงินประกันชีวิตของเอ็ดดี้มาเป็นของตัวเองซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าแฟรงค์ต้องประกาศตัวอยู่แล้วโดยเฉพาะประกาศให้คนในบาร์ที่เควินนั้นทำงานอยู่ให้ได้รับรู้แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนของแฟรงค์ต่างก็มาสะกิดบอกกับแฟรงค์ว่าตอนนี้แฟรงค์กลายเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเอ็ดดี้และตอนนี้พวกตำรวจกำลังสืบหาข้อมูลอยู่เพราะก่อนหน้านี้มีคนได้ยินว่าเอ็ดดี้เคยขู่ฆ่าแฟรงค์ตำรวจได้ตั้งประเด็นว่าบางทีคนที่ฆ่าเอ็ดดี้อาจจะเป็นแฟรงค์ก็ได้งานนี้ทำให้พ่อใหญ่แฟรงค์ของเราถึงกับร้อนตัวเลยทีเดียวและเมื่อถึงเวลาจวนตัวพ่อใหญ่แฟรงค์ก็นึกถึงครอบครัวขึ้นมาแฟรงค์พยายามไปขอให้ลูกๆเป็นพยานให้กับตัวเองว่าเขาไปตั้งแคมป์กับพวกเด็กๆในวิสคอนเซนเพื่อสร้างพยานบุคคลแหมความคิดของพ่อใหญ่แฟรงค์นี่ชั่วร้ายจริงๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าไม่มีใครในครอบครัวยอมช่วยเลยโดยเฉพาะลิฟกับเอียนซึ่งในตอนที่พ่อใหญ่แฟรงค์ไปขอความช่วยเหลือจากพวกลูกๆลิฟก็ได้บอกความจริงกับพ่อของเขาว่าตอนนี้แคเรนกำลังตั้งท้องซึ่งเมื่อแฟรงค์ได้ยินดังนั้นเขาก็ถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวแต่แฟรงค์ก็ยังห่วงลูกของตัวเองโดยเขาได้สอนลิฟว่าการเป็นพ่อมันยากเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยให้คนเป็นลูกหรือคนที่เรารักดูแลตัวเองให้ได้เทเลยลิฟเชื่อพ่อซึ่งความจริงคำพูดนี้ไม่น่าจะหลุดออกมาจากปากของแฟรงค์นะครับเพราะเขาเนี่ยถือว่าเป็นพ่อคนหนึ่งแต่สอนลูกแบบนี้มันชาติชั่วจริงๆจนในที่สุดเนี่ยแฟรงค์ก็ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมเอ็ดดี้แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็สืบทราบว่าแฟรงค์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งความจริงเนี่ยแฟรงค์ต้องโดนคดีสองกระทงนะครับคือหนึ่งเลยเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมเอ็ดดี้กับสองคือการพรากผู้เยาว์จากคลิปในเว็บ Daddy Girl ที่แคเรนนั้นอัปโหลดลงไปในตอนที่แคเรนมีอะไรกับแฟรงค์ซึ่งความจริง มันต้องเป็นคดีล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์แต่โชคยังดีนะครับเพราะตอนที่ตำรวจไปสืบข้อมูลที่บ้านของแคเรนแคเรนยอมรับว่าเธอเป็นคนข่มขืนแฟรงค์ซึ่งในตอนนั้นแฟรงค์มีอาการเมาอย่างสุดขีดและเป็นคนอัปโหลดคลิปลงเว็บ Daddy Girl เพื่อแก้แค้นพ่อของตัวเองอย่างเอ็ดดี้ซึ่งนั่นมันก็มีผลให้ตำรวจปล่อยตัวแฟรงค์ซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องราวของพ่อใหญ่แฟรงค์นะครับส่วนตัวฟิโอนาที่กำลังตกอยู่ในถังข้าวสารแต่ถูกจับได้เพราะคำโกหกในขณะที่พี่น้องในบ้านวุ่นวายฟิโอนาก็ไปร่วมงานแต่งสุดหรูหรากับริชาร์ดนักธุรกิจหนุ่มวัยกลางคนที่จัสมินนั้นเป็นคนแนะนำให้ซึ่งครั้งที่แล้วทั้งคู่เคยไปทานข้าวด้วยกันแต่ฟิโอนาไม่ค่อยประทับใจในตัวริชาร์ดสักเท่าไหร่เพราะเขานั้นอาจจะดูโตไปแต่ริชาร์ดกลับติดใจฟิโอนาแต่แล้วในขณะที่ริชาร์ดกับฟิโอนากำลังอยู่ในงานแต่งเหล่าเพื่อนฝูงของริชาร์ดก็ทำการจับผิดฟิโอนาโดยการถามถึงสถานที่เรียนและภูมิหลังของฟิโอนาซึ่งนั่นมันก็ทำให้สาวสวยอย่างฟิโอนาต้องเอาตัวรอดด้วยการโกหกโดยเธอได้บอกกับเพื่อนของริชาร์ดว่าเธอจบมาจากมหาวิทยาลัยพรินสตันและบอกที่อยู่ปลอมว่าเธออาศัยอยู่ในย่านคนรวยอย่างเล็กโซไรและคนที่แฉเรื่องสถานที่เรียนและที่อยู่ของฟิโอนาก็คือเกรกหนึ่งในเพื่อนของริชาร์ดซึ่งมองฟิโอนาออกและเขาพยายามจะบอกกับริชาร์ดเพื่อนของเขาว่าฟิโอนาเหมือนกับผู้หญิงขายบริการซึ่งนั่นมันก็ทำให้ฟิโอนารู้สึกอับอายเป็นอย่างมากเธอจึงสารภาพความจริงและวิ่งหนีออกมาจากงานแต่งแต่ริชาร์ดก็ยังวิ่งมาปลอบใจเธอและบอกว่าเขาเข้าใจทุกอย่างและยังอยากคบหากับฟิโอนาอยู่ซึ่งดูเหมือนว่าริชาร์ดจะหลงฟิโอนาเขาซะแล้วนะครับเพราะในตอนที่พวกเขาเจอกันหน้างานแต่งริชาร์ดก็ซื้อสร้อยให้กับฟิโอนาซะแล้วซึ่งในตอนที่ริชาร์ดไปส่งฟิโอนาที่บ้านเขาก็พยายามมอบสร้อยเส้นนั้นให้กับฟิโอนาแต่ฟิโอนาเธอไม่รับไว้นะครับเพราะเธอได้บอกกับริชาร์ดตรงๆว่าถ้าหากว่าคุณให้สร้อยเส้นนี้กับฉันฉันคงขายกินหมดเพราะที่บ้านฉันน่ะอยู่กันถึงหกคนซึ่งริชาร์ดก็เข้าใจนะครับโดยเขาพยายามนัดเจอฟิโอนาอีกครั้งหนึ่งโดยการนัดฟิโอนาไปทานข้าวนอกบ้านซึ่งฟิโอนาก็ตอบรับหลังจากที่ริชาร์ดขับรถกลับไปสตีฟก็ปรากฏตัวขึ้นซึ่งตอนนั้นมันก็ทำให้ฟิโอนาถึงกับทำอะไรไม่ถูกเพราะเธอไม่เคยคาดคิดว่าสตีฟจะกลับมาที่นี่ทั้งคู่ได้พูดคุยกันอยู่แป๊บหนึ่งโดยสตีฟได้บอกว่าเขาเสียใจที่มาไม่ทันงานปาร์ตี้แต่ก่อนที่สตีฟจะขึ้นรถนิสสัน จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า และขับออกไปเขาได้บอกกับฟิโอนาว่าคุณสวยมากซึ่งนั่นก็ทำให้ฟิโอนายิ้มออกมาดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างสตีฟกับฟิโอนาจะยังตัดกันไม่ขาดนะครับส่วนทางด้านพระเอกคนของเรื่องอย่างลิฟเขาก็ต้องรู้สึกเจ็บปวดใจอย่างหนักอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนี้คนที่เขารักมากที่สุดอย่างแคเรนตัดสินใจแต่งงานกับโจดี้อย่างเป็นทางการโดยลิฟเขาพยายามไปตามง้อแคเรนที่บ้านและพยายามขอร้องแคเรนไม่ให้เอาเด็กในท้องออกและห้ามดื่มเหล้าแต่แคเรนก็ไม่ได้สนใจอะไร ส่วนทางด้านโจดี้เขาก็ดูรักแคเรนเป็นอย่างมากเช่นกัน ถึงแม้ว่าลูกในท้องจะไม่ใช่ลูกของเขาก็ตาม ในตอนนั้นลิฟดูเครียดเอามากๆ ซึ่งเขาก็พยายามคุยกับฟิโอนา ฟิโอนาจึงพยายามสอบถามเรื่องราวของลิฟกับแคเรน โดยฟิโอนาได้ถามกับลิฟว่าทำไมนายถึงแน่ใจว่าลูกในท้องของแคเรนเป็นลูกของนาย ตอนมีอะไรกันได้ป้องกันหรือเปล่า ซึ่งลิฟก็บอกว่ามีอะไรกันประมาณ สองร้อย กว่าครั้ง และทุกครั้งไม่ได้ป้องกัน เขาจึงมั่นใจว่ามันมีโอกาสสูงที่ลูกในท้องของแคเรนจะเป็นลูกของเขา ถึงแม้ว่าแคเรนจะมีอะไรกับใครไปทั่ว ซึ่งฟิโอนาเธอก็บอกกับลิฟแบบตามตรงว่า เธอไม่พร้อมจะรับเด็กมาดูแลเพิ่ม ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ลิฟถึงกับพูดไม่ออก แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวปวดหัวของลิฟยังไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะในระหว่างทางลิฟต้องคอยติวให้กับเอียนน้องชายสุดที่รัก ในการเข้าโรงเรียนเตรียมทหารอย่างเวสต์พอยต์แต่ดูเหมือนว่าผู้พันเคิร์กเขาไม่ได้สนใจในตัวเอียนเลย แต่เขากลับสนใจในตัวของลิฟมากกว่า เพราะลิฟสามารถช่วยเขาทำโครงการต่างๆทางการทหารได้ ซึ่งโครงการล่าสุดที่ลิฟไปช่วยผู้พันเคิร์กก็คือเรื่องโดรนทิ้งระเบิด ในตอนนั้นผู้พันเคิร์กได้มาถึงที่บ้านเพื่อยื่นใบสมัครเข้าโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ให้กับลิฟซึ่งเอียนเป็นคนรับนะครับเพราะตอนนั้นลิฟไม่ได้อยู่บ้าน ในตอนแรกเอียนคิดว่าเป็นใบสมัครของเขาจากกองทัพ แต่พอเขารู้ว่าเป็นใบสมัครของลิฟเขาก็รู้สึกผิดหวังและเสียใจ เพราะเขาเป็นคนเดียวในครอบครัว Gallagher ที่อยากจะเป็นทหาร และนั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้เอียนกับลิฟทะเลาะกัน และด้วยความไม่พอใจ เอียนจึงบอกกับลิฟว่ากลับไปหานางกะหรี่ของนายเถอะ และจากคำพูดนี้เองทำให้ลิฟโมโห จึงชกไปที่ปากของเอียน และสองพี่น้องก็ทะเลาะกัน โดยเอียนได้จับลิฟกดลงที่อ่างอาบน้ำแล้วซัดไปหลายหมัด งานนี้ดูเหมือนว่าสองพี่น้องคงแตกคอกันจริงๆ ซึ่งเหตุการณ์หลักๆก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ แต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวของตัวละครอื่นอีกที่น่าสนใจ อย่างเช่น เรื่องราวของแคนน้องชายคนกลางที่ใช้ความฉลาดแกมโกง ด้วยการให้เบเวอรี่หญิงขายบริการแถวบ้าน มาเช่าห้องของแฟรงค์สัปดาห์ละยี่สิบเจ็ดเหรียญเพื่อหาเงินเข้าครอบครัว ส่วนเดบบี้เธอก็พยายามปลุกความเป็นหญิงในตัวเอง เธอเริ่มสนใจตัวเองมากขึ้น และพยายามหาที่ปรึกษา อย่างเช่นเควิน ว่าทำยังไงให้ผู้ชายสนใจในตัวเธอ ส่วนเพื่อนบ้านอย่างเควินกับเวโรนิก้าพวกเขาก็ยังดูรักกันมากนะครับ ถึงแม้ว่าเควินจะทำตัวลับๆล่อๆ ซึ่งผิดสังเกตเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเวโรนิก้าไปเจอเศษกระดาษบางอย่างในเสื้อทำงานของเควิน ซึ่งมันเขียนว่าอยากจะเลียเธอทั้งตัว ทำให้เวโรนิก้าสงสัยว่าเควินอาจจะนอกใจ เธอจึงตามสะกดรอยเควิน จนพบว่าเควินไปที่โรงเรียนสอนภาษาแห่งหนึ่ง ซึ่งด้วยความโกรธเวโรนิก้าจึงได้จับเควินมัดติดกับโต๊ะ และพยายามทำให้เควินคายความจริงออกมา แต่เควินก็ไม่ยอมบอกนะครับ จนสุดท้ายเวโรนิก้ารู้เอง ว่าการที่เควินทำตัวลับๆล่อๆเพราะเขาไปเรียนภาษา ใช่ครับเควินเขาเขียนหนังสือไม่ได้เลย ซึ่งเหตุผลที่เควินไม่รู้หนังสือมันก็เป็นเพราะว่าเขาเคยเข้าสถานพินิจและไม่ตั้งใจเรียน ซึ่งเมื่อเวโรนิก้ารู้ความจริง เธอก็รับรู้ถึงความโรแมนติกของเควิน เพราะการที่เควินตั้งใจจะไปเรียนหนังสือ เพราะเขานั้นอยากเขียนข้อความบนโปสการ์ดให้กับเวโรนิก้าด้วยตัวเอง ซึ่งในตอนสุดท้ายทั้งคู่ก็จัดกันชุดใหญ่บนโซฟา ส่วนลูกเลี้ยงอย่างเอเทล ตอนนี้เธอกำลังคบหาดูใจกับมาลิก โดยเธอได้ทำการเปิดใจกับมาลิกว่า เธอถูกสามีของเธอที่มีอายุถึง หกสิบ ปีข่มขืน และความที่มาลิกเกิดหลงรักในตัวเอเทลขึ้นมา เขาจึงขอร้องให้พ่อของเขาที่อยู่ในคุกทำการฆ่าสามีของเอเทลที่อยู่เรือนจำเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ใน อี พี นี้อีก ไม่ว่าจะเป็นความเกลียดชังของแคเรนที่เธอรู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับการตายของเอ็ดดี้ แอดดูจากตรงไหนนั่นหรอครับ ก็ดูจากตอนสุดท้ายในช่วง end credit เราจะเห็นว่าแคเรนไปค่อมที่หลุมศพของเอ็ดดี้และทำการฉี่รถ คือเป็นอะไรที่สุดๆไปเลยนะครับ แต่เรื่องราวหลักๆ ก็ยังอยู่ที่ลิฟนี่แหละ เพราะเขาดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ชายเสียทรงไปเลย จากการที่เขาอกหักจากแคเรน แต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังไปงานเลี้ยงฉลองงานแต่งของแคเรน ซึ่งฮอลลี่ก็ไปด้วย และเช่นเคย เธอตกหลุมรักลิฟ แต่ลิฟก็ไม่สนใจ และก่อนที่ลิฟจะเดินออกมาจากงานแต่งของแคเรน เขาก็ได้ไปหาเรื่องผู้ชายคนหนึ่ง จนถูกชกจนปากแตก ตอนแรกผู้ชายคนนั้นก็เหมือนจะหยุด แต่ลิฟก็ด่าซ้ำ ทำให้ลิฟถูกชกจนเลือดกบปาก ในตอนนั้นทุกคนก็หันมามองเต็มไปหมด แต่ลิฟก็ไม่ได้สนใจ เขาเดินกลับบ้าน แบบคนหมดอะไรตายอยาก ส่วนเชราตอนนี้เธอก็ยังขังตัวเองอยู่ในห้อง ซึ่งหลังจากที่เธอรู้ว่าเอ็ดดี้สามีของเธอนั้นเสียชีวิต เธอก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และยิ่งเสียใจหนักเข้าไปใหญ่ ในตอนที่เธอรู้ว่าแคเรนทำการข่มขืนแฟรงค์ในขณะที่แฟรงค์ไม่ได้สติ แต่นั่นมันก็ทำให้ซีรามองแฟรงค์เป็นคนดีขึ้นมาทันที เพราะเธอรู้ว่าแคเรนเป็นคนผิด งานนี้คนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือผู้ใหญ่แฟรงค์แบบเต็มๆ เราจะเห็นได้ว่าใน Shameless season ที่สอง อี พี ที่ ห้า มันเต็มไปด้วยเรื่องราวสุดเข้มข้น และคาดเดาไม่ได้จริงๆนะครับ ทุกอย่างยังคงความวุ่นวายในแบบฉบับของครอบครัว Gallagher และคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกของแคเรนกับเอ็ดดี้ยังไงกันบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย สำหรับคลิปนี้คงต้องจากกันไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอ๋อแต่ก่อนจะจากกันไป แอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแอดมินมิวเนสช่องแมลงหนังแล้วก็ทีมงานหน่อยแล้วกันนะครับ และใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้แอดมินก็ฝากส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยละกัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the